ฝากคลิปนี้ไปให้ถึงบ่าวนิดครับ บนภูอากาศร้อนมาก ร่างกายต้องการเบียร์ <laughs> ผลงานเจ้าเหลืองครับผม ของแท้ต้องมีเห็บ
มากก็น่าลุ้น หุ่นก็เจ๋งแจ๋ว เชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิ ให้คนมือแปล ขูดมะพร้าวนิด บีบกะทิเมื่อไรจะได้มัน ก็ตัวรักเขา เฝ้าแต่มองตา ห่างตั้งวาสองวาโทยังขาสั่น เกิดมาเป็นชาย ถ้ามัวอายกัน อีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดง ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 กระแซะเข้ามาสิ ขยับ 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 ขยับเข้ามาสิ กระแซะ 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 กระแซะเข้ามาสิ